รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณ และเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดี ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก ประจำปี 2554 2555 และ 2556
บริษัท MSS Cable TV จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย คุณกันทยาผู้สวาทสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์รายการมุมชีวิต และชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตรเลียม สจ.เศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั่วไทย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สะอาดปลอดภัย ไร้เคมี ยาน้ำมันผสมไพรได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีสรรพคุณ บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใส่แผลแก้คัน รักษาริดสีดวงทวาร แมลงสัตว์กัดต่อย ปวดฟันหายใน 10 นาที ไม่มีส่วนผสมของเมทิลเซลิไซเลตที่ทำให้ระคายเคืองผิว และสมุนไพรคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เพียงฉีดพ่นไม่ต้องนวดก็หาย สบาย และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอีกมากมาย เชิญแวะชมสินค้าได้ที่ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบึงพระ โทร 086 064 6435 083 164 8295 ช่วงสร้างพลังใจ ด้วยร่างกายที่เกิดมาแสนอาภัพ ป้าแม้นกับต้องเลี้ยงหลานพิการขา มีอาชีพขับรถเครื่องรับจ้างมา สู้อุตส่าห์ทำงานหนักและตากตำ อีกฐานะทางบ้านก็ขัดสน เกิดมาจนต้องดิ้นรนและขวนขวาย ต้องหาเงินเพื่อจุนเจือครอบครัวไป เงินรายได้เพียงน้อยนิด ต้องอดทน ชีวิตของแต่ละครอบครัว ชีวิตของแต่ละคน มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน บางครอบครัวและบางคนเกิดมามีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สำหรับครอบครัวนี้แล้ว เขาต้องดิ้นรนทุกวิถีทาง นี่คือมุมหนึ่งของชีวิต ป้าแม้นทับทิม อายุ 66 ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 336/15 หมู่ที่ 9 ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกสวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิ้ลขอย้อนไปเมื่อประมาณวันที่ 22 มกราคม 2553 การลงพื้นที่ครั้งแรกของทีมงานรายการมุมชีวิต เกือบระยะเวลา 5 ปีเต็ม ที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้ และล่าสุดความช่วยเหลือนั้นกลับมาอีกครั้ง โดยเมื่อวันพุธที่ 21 มกราคม 2558 เราได้ลงพื้นที่กับหลายๆหน่วยงาน เรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้กันนะคะ ภายในบ้านหลังนี้ พักอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คน 1. ป้าแม้นทับทิม 2. นางสาวภริพร บัวแก้ว อายุ 18 ปี 3. เด็กชายพีรพลนวลนาหรือน้องหลง อายุ 17 ปี พิการ 4. เด็กชายวัชรพงษ์ทับทิม อายุ 12 ปี สามีของป้าแยกทางกันไปนานแล้ว ป้าแม้นมีอาชีพขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่ปัจจุบันนี้ตัวป้าแม้นเองไม่สามารถขับรถรับจ้างได้อีกแล้ว เพราะสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัว คือมะเร็งเต้านม อยู่ในระยะระหว่างการรักษา ค่ายาก็แพง หลานชายที่พิการชื่อน้องหลง เขามีร่างกายที่พิการมาตั้งแต่กำเนิด เดินไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ต้องนั่งรถวินแชร์ แต่ความพิการของน้องหลงนั้นไม่เคยเป็นอุปสรรคแต่อย่างใด ใช้รถวินแชร์ออกไปเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาดนัด หาเงินมาเป็นค่ายารักษาป้าแม้น น้องหลงทำอาชีพนี้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะไม่ถูกกฎข้อบังคับของผู้พิการ อยากได้เงินลงทุนขายไก่ปิ้ง และขายหวยรัฐบาล อยู่ในระหว่างการทำเรื่องกู้เงินคนพิการ จากสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ สะท้อนให้เห็นว่าคนที่พิการขาแต่สภาพจิตใจของเขานั้น สู้กับงาน สู้กับชีวิต เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว รายได้ที่แน่นอนของน้องหลงคือเงินผู้พิการเท่านั้น และรายได้จากเงินผู้สูงอายุของป้าแม้นเดือนละ 600 บาท ด้วยภาระทั้งหมด จากเมื่อปี 2553 ป้าแม้นเป็นผู้หาเลี้ยงหลาน แต่มาถึงปี 2558 น้องหลงเด็กพิการคนนี้กลับมีภาระหน้าที่จะต้องแบ่งเบาภาระจากป้าแม้นได้บ้างไม่มากก็น้อย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ เขาใช้อย่างมีคุณค่าเพื่อปากท้องของพวกเขาเอง
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
แนะนำชื่อนามสกุลป้าชื่ออะไรนะ
ชื่ อป้าแมนทับทิมจ้ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้66
แล้วบ้านหลังนี้อยู่กันทั้งหมดกี่คนคะ
อยู่กัน4 คน
สี่คน
หลาน3 คนยายคน
อืม แล้วหัวหน้าครอบครัวบ้านหลังนี้มีไหม
คน 5ครอบครัวไม่มี
อืม เข้าไปไหน
ก็ตาย
อ๋อเสียชีวิตไปแล้ว
จ้ะ
แล้วคุณป้ามีอาชีพอะไรคะทุกวันนี้
ก็ทีแรกก็ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
รับจ้าง
อืม
ก็หูตาไม่ดีก็เลยหยุดขี่
อืมหยุดขี่มานานหรือยัง
ก็ว่า หยุดมาได้3 เดือนแล้วก็ว่าจะขายไก่ปิ้งอยู่
อืม
ขายไก่ย่างกันยังคุยก็เจ้าหลงอยู่
อืม
อันนี้เขาก็อยากจะขายลอตเตอรี่แต่ทุนมันไม่มี
อืม อืม
เขาให้ไปกู้ ของคนพิการก็หาคนค้ำไม่ได้
อืม
คนที่เขาเคยค้ำแล้วก็ปลดไปแล้วเขาก็ค้ำให้ไม่ได้
อืม
ถ้ากู้ได้ งวดนี้ก็ได้ 40,000 40,000ก็คงจะได้สัก3 หัวกว่าหรือว่า 4 หัว
อืม อืม รายได้ของป้าแม้นต่อวันนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ยัง
ประมาณเท่าไหร่คะ ยังไม่ได้
ไม่ได้ลงมือปิ้งเลยเพิ่งจะ
อืม
ให้ลูกชายไปจัดการให้
อืม เห็นเคยเห็นตามงานต่างๆที่เอาน้องหลงไปนั่ง
นั่นแหละ ไปร้องเพลง
ไปร้องเพลงอืม
ไปร้องเพลง เขาก็ว่าไม่ผิดก็เลยพาลูกหลานไป
อืม
ที่ไหนได้มันผิด
อืม
แต่ที่เขานั่งๆกันเยอะแยะก็ไม่เห็นเขาจับกันเลย
ไม่เดี๋ยวนี้เขาออกกฎมาใหม่แล้วค่ะคุณป้าหนูจะย้อนมาถามว่าอันนี้คือหลาน
หลานแท้ๆเลย
หลานแท้ๆนี่สาเหตุที่เขาพิการนี่เป็นเพราะอะไรคะ
เขาออกก่อนกำหนด
อืม
ออกมาแล้วเขาก็ชักชักชักตลอดชักปีนึงเต็มๆเลย
ค่ะ
ที่ชักมากมันก็เก่งเด็กอะ
อืม
ขาเก่งมือเก่ง
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
แต่
แต่พูดได้
ช่วยเหลือตัวเองได้คืออาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำเอง
เข้าห้องน้ำ
อ่า
แล้วจะไปเที่ยวเขาก็ให้น้องเขาเข็นไป
อ๋ออืม
เขาเซ็งขึ้นมาแล้วบ่นเซ็งเซ็งเดี๋ยวน้องเรียนเลิกก็ไปแล้ว
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ลงครับผม
หลงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
16 ปีครับ
16 ปีสาเหตุที่น้องหลงต้องพิการแบบนี้เป็นเพราะอะไรครับ
ก็ หมอเขาบอกว่าส่วนเขาสมองส่วนล่างมันฝ่อครับผม
สมองส่วนล่างฝ่อ
ครับ
แล้ว
เป็น
เล่าสิ
โรคโปลิโอ
อืม
ครับผม
แล้วทุกวันนี้มีส่วนช่วยเหลือป้า หารายได้เข้าบ้านนี้ยังไงบ้าง
ก็เบี้ยยังชีพแล้วเขาก็มาแจกของแบบนี้
เบี้ยผู้พิการ
ครับ
เดือนละเท่าไหร่คะ500 บาท
500 ครับผม
เอาเงินมาให้ป้า
ครับ
อ่า
แล้วก็มีอาชีพ เปิดหมวกตามตลาดนัดนะครับ
อืมมีอาชีพเปิดหมวกตามตลาดนัดก็คือว่าไปร้องเพลง
ครับ
ไปร้องเพลงอืม
แล้วทีนี้ก็ถูกไล่แบบเขาบอกไม่ได้นะ
อืม
ห้ามทำ
อืม
ก็เมื่อวานก็โดนจับไปทีแล้ว
ก็คือว่าคือทางการเขาสั่งห้ามทำก็คือเราก็ไม่มีรายได้ในจุดๆนี้เลย
ครับ เขาบอกมันผิดกฎหมายก็เลยไม่ได้ทำ
อืม พี่อยากจะสอบถามความรู้สึกของน้องหลงที่ต้องตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้ร่างกายพิการแล้วก็ทางบ้านก็ฐานะเป็นแบบนี้น้องหลงมีความรู้สึกยังไง
ก็ ชินแล้วนะครับผม
ฝากบอกคุณผู้ชมที่ชมรายการมุมชีวิตอยู่ทางบ้านขอความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ถ้าใครอยากมา ช่วยสมทบทุนกับ บ้านผมนะครับก็ติดต่อมาทาง รายการนี้ได้เลย
สนับสนุนการทำความดีโดย ร้านโชคเจริญพาณิชย์ ถนนสนามบิน
เรียนดี เข้าใจง่าย ใช้ภาษาอย่างถูกวิธี ต้องที่ My English.
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล 081 533 1755
ศูนย์ประสานงานมังกรอาเซียนพิษณุโลก ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์อาหารเสริม PG&P ที่มีมาตรฐานระดับโลก อาทิเช่น โกแคปสำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหามดลูกหย่อน ปวดมดลูก ปวดประจำเดือน ผิวพรรณหมองคล้ำ ไม่สดใส ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกแคป โคคิวเทนช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคติดเชื้อ ชำระสิ่งตกค้างในหลอดเลือด ช่วยลดปัญหาปวดหัวไมเกรน นอนไม่หลับ บำรุงหัวใจ ในผู้สูงอายุ สามารถใช้คู่กับยาแผนปัจจุบันได้ โกเอนไซม์อาหารเสริมที่ช่วยสร้างพลังแห่งชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ อุดมไปด้วยพลังงาน โปรตีน สร้างภูมิต้านทานโรค ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ เช่น ภูมิแพ้ หัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอีกมากมาย สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่ศูนย์ประสานงานมังกรอาเซียนพิษณุโลก อยู่ติดขนส่งแห่งที่ 2 โทร 055 986 085 055 986 089 โรงเรียนเซนต์นิโคลัสพิษณุโลก เป็นโรงเรียนระดับจังหวัด เปิดทำการสอนมา 80 กว่าปี ผู้ปกครองให้การยอมรับในระดับความรู้ความสามารถ เปิดรับสมัครนักเรียนในชั้นประถมวัยถึงม.ปลาย ทั้งสายสามัญและ English Program สอนโดยมุ่งเน้นคุณภาพนักเรียน ทั้งด้านสติปัญญา จิตใจ และสังคม สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนคือ ความรู้คู่คุณธรรม ก้าวเข้าสู่ความเป็นอาเซียน สอนภาษาอังกฤษและจีนโดยครูต่างชาติ รับทั้งนักเรียนประจำและไปกลับ บุตรข้าราชการเบิกค่าเล่าเรียนได้ โรงเรียนตั้งอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟพิษณุโลก สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด โทร 055 302 616-8 รักลูกหลาน อยากให้มีความรู้คู่คุณธรรม ต้องที่โรงเรียนเซนต์นิโคลัสพิษณุโลก
ช่วงสร้างพลังใจ และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีนำโดยนายสุวิทย์ศรีสุขประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลกและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนรวมถึงทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้งพร้อมเงินสดมามอบให้โดยมีรายนามดังต่อไปนี้ 1. นางรัชดาพรพิมพา รองนายกเทศมนตรีเมืองอรัญญิก พร้อมเจ้าหน้าที่ มอบผ้าห่มและถุงยางชีพ 2. โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา และสโมสรโรตารี่พุทธชินราช มอบข้าวสาร อาหารแห้ง พร้อมเงินสดจำนวนหนึ่ง 3. กองทุนคุณแม่สนิทศรีสุข สนับสนุนค่าน้ำมันรถในระหว่างเดินทางไปถ่ายทำรายการ
ค่ะดิฉันรัชดาพรพิมพานะคะรองนายกเทศมนตรีอรัญญิกค่ะ ค่ะวันนี้ก็คือได้นำถุงยังชีพแล้วก็ผ้าห่มมามอบให้กับน้องหลงนะคะซึ่งเป็นผู้พิการนะคะส่วนป้าแม้นก็ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วค่ะก็รู้สึกว่า รายการมุมชีวิตนะคะให้สิ่งดีๆกับ ประชาชนที่ด้อยโอกาสนะคะเป็นรายการที่ ให้ประโยชน์กับประชาชนแล้วก็ ดูสังคม ในมุมมอง ของคนที่ด้อยโอกาสแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ดูมุมชีวิตนะคะมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันภารณีเสนีวงศ์ณอยุธยานะคะ ในนามของที่ปรึกษา เยาวชนจิตอาสาอินเตอร์แอคพุทธชินราชนะคะ แล้วก็ในนามของหัวหน้ากิจกรรมโรงเรียนสุจริตโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะ วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้นำเด็กๆ เยาวชนรุ่นใหม่นะคะ ได้มามีโอกาสร่วมกิจกรรมจิตอาสานะคะ ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตนะคะ ก็คือคิดดีทำดี อันที่2ก็คือมีวินัยในชีวิต อันที่3ก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็4ก็คือมีความพอเพียง และ5ก็คือมีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือสังคมและผู้ยากไร้นะคะ และวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสย้อนมา หาครอบครัวของน้องหลงนะคะ ซึ่งหลายปีแล้วคุณแมวเคยพาทีมงานมานะคะ วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องหลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ หากมีจิตกุศลที่อยากจะร่วมกิจกรรมในเรื่องของจิตอาสาแล้วนะคะ เรียนเชิญที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา หรือร่วมกับรายการมุมชีวิต
ทางรายการขอขอบคุณ คุณกันธยาผู้สวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดี ศูนย์รวมพระบูชา โรงเรียนเซนต์นิโคลัส ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม ร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบิน สถาบันสอนภาษา My English ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ร้านเมืองธรรมการไฟฟ้า ที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ ทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ป้าแม้นและหลานๆ มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน พบเห็นคนที่ยากจนคนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ ติดตามรับชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลก ตามด้วยตอนที่ 277 ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม คุณผู้ชมคะ ชีวิตของน้องหลง เด็กพิการคนนี้ เขาพิการแต่ร่างกาย ด้วยสภาพจิตใจของเขาเป็นเด็กที่เข้มแข็งและสู้ชีวิต ด้วยสภาพบ้านที่ทรุดโทรม ประกอบกับฐานะทางบ้านที่ยากจน แต่ไม่เคยเป็นอุปสรรคแต่อย่างใด คนที่พิการยังมีอีกมากมายในบ้านเรา ด้วยพื้นฐานของแต่ละครอบครัวนั้นไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตของคนพิการ เราจะเห็นว่าบางคนนั้นเขามีอาชีพที่แตกต่างกันไป เราสามารถสนับสนุนและช่วยเหลือคนพิการ ให้เขาได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตได้ต่อไปในวันข้างหน้านะคะ จะปิดทองหลังพระเพื่อละบาป ใครไม่ทราบช่างเขาเพราะเราเห็น จะปิดทองหน้าพระหลังพระไม่จำเป็น สิ่งที่เห็นเด่นชัดคือศรัทธา และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทำความดีถวายแด่องค์ราชัน และองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขามีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคน take care กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล